กนกวรรณ กนกวนาวงศ์ค่ะ และนี่คือดีแน่แค่กินผักพอดแคสต์ อยากรู้ว่ากินผักผลไม้ดียังไง ไปฟังค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ดีแน่แค่กินผักพอดแคสต์นะคะ ใน อี พี ที่สี่นี้ค่ะ เรายังคงอยู่กับแพทย์หญิงช่อทิพย์ นาถสุภาพัฒนศรีนะคะ อายุรแพทย์โรคต่อมไร้ท่อและเบาหวาน และที่ปรึกษาโครงการกินผักผลไม้ดี สี่ร้อย กรัมนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเราคุยกันไปหลายครั้งเนาะ แล้วก็มีกรณีที่น่าสนใจ
คนฟังจะเบื่อดิฉันหรือยังคะ
<laughs> แต่เชื่อว่า อี พี เนี้ยจะไม่เบื่อ เพราะว่า อี พี นี้เราจะเอาพวก เอ่อ กรณีศึกษาหรือว่าเคสที่น่าสนใจเนาะ มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังนะคะ ให้เห็นว่าเรื่องของการกินผักผลไม้ให้ได้วันละ สี่ร้อย กรัมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากเกินไป เพราะว่าหลายคนพอบอกว่า สี่ร้อย กรัมคือ สี่ขีด โอ้โห ถอดใจเลยคุณหมอ จริงๆทำได้ไหม
ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เท่าที่คุณหมอเจอมาการปรับพฤติกรรมของคนไข้หรือคนใกล้ตัวเนี่ยที่พยายามกระตุ้นให้เขากินผักผลไม้ให้มากขึ้น มีอะไรที่น่าเล่าสู่กันฟังบ้างคะ
เออ อันหนึ่งก็พบว่า ไอ้พฤติกรรมการกินผักผลไม้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราปรับได้ตั้งแต่อายุน้อยๆมันก็ดีนะคะเช่นถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ก็กินได้เนาะ
อืมอืม
แต่ว่า อ่า ไม่ค่อยได้กิน เพราะว่าไม่ได้ทำกับข้าว หรือว่าไม่ได้ อ่า อ่า อะไรอะคะ อ่า เตรียมผักอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่า การที่แบบคุณพ่อคุณแม่กินเนี่ย มันก็ทำให้
คือลูกต้องกินตาม <laughs> เออ
ลูกเนี่ย เขาเห็นว่าเราทำอะไรใช่ไหมคะถ้าเกิดเราไปบอกว่าแกกินผักสิ แต่ว่าพอคุณพ่อคุณแม่ไม่กินเนี่ยเขาคงไม่เชื่อเรา
เออๆค่ะ
นะคะ
คือแบบถ้าไปบอกลูกต้องกินผักต้องกินผักแต่ว่าโทรสั่งไก่ทอดมาให้อย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ
ก็ยากก็ยาก
มันก็มันก็จะเป็นนิสัยค่ะอันนี้ก็ตอนที่มาอยู่ในโครงการเนี่ย
เออ
ก็ไปมองดูคนไข้ตัวเองนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีคนไข้สูงอายุที่แบบไม่เคยกินผักมาเลยจนตอนนี้อายุแบบ
อืม
อ่า หกสิบเจ็ดสิบ แล้วก็เริ่มมีโรคหัวใจ มีเบาหวานที่คุมไม่ได้
ค่ะ
แล้วพบว่าคนที่ไม่ได้กินมาเลยอะค่ะ มันยากมากเลยที่จะมาเปลี่ยนตอนอายุเยอะๆ ถึงแม้ว่าไม่สบาย มีเหตุผลต่างๆที่มันควรจะต้องเปลี่ยนแต่เขายากมากนะคะเพราะว่า
เพราะอะไรคะ เพราะอะไรถึงยาก
มัน มันเป็นความเคยชินไปแล้วอะค่ะ ยิ่งแบบ
อืมคนไม่กินก็คือไม่กินเนาะ
นิสัย นิสัยทำมานานพอจะมาเปลี่ยนตอนอายุเยอะมันยากนะคะ
อะค่ะ
แล้วแบบ
ค่ะ
พลังอะค่ะ ที่มันจะมาเปลี่ยนเนี่ย
อืม
พอคิดว่าพอสูงอายุขึ้นมันอาจจะมีพลังที่จะเปลี่ยนน้อยลงนะคะ บอกก็จะมีคนไข้ที่แบบ อ่า อายุ แปดสิบ
อืม
อ่า เป็น อ่า ความจำเสื่อมละ แล้วก็เป็นเบาหวาน แต่ว่าก็พยายามจะบอกคุณลุงว่า กินผักหน่อยนะอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ตอนที่คุณลุงยังพอจะจำได้คุณลุงก็พยักหน้าก็ไปพยายามกินให้นิดนึงนะคะ
อืมๆ
แต่พอตอนหลังคุณลุงความจำแย่ลงเนี่ย
อืม
มันถึงขนาดว่าลูกปั่นโจ๊กใส่ผักให้คุณลุงมีความสามารถทั้งๆที่จำอะไรไม่ได้แล้วมีความสามารถที่จะแบบ
อา
ดุนเอาผักบ้วน
บ้วน บ้วนผักทิ้ง
เคี้ยวทุกอย่างกินโจ๊กไปแต่บ้วนผักกลับออกมาได้
เออ โอ้โฮ
คือมันแบบว่า
คืออะไรเหมือนแบบอยู่ในจิตใต้สำนึกไปแล้ว
มันอยู่ใน ใช่ค่ะว่าอันนี้สิ่งนี้ฉันไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ? โอ้โฮ ค่ะ
อ่า หรือว่ามีคุณอ่าคุณป้าอีกคนหนึ่งที่แบบ
ค่ะ
อะไรอะคะ เคี้ยวรู้สึกว่ามันอ่า กินยากก็เบื่ออาหารแต่ว่าก็จะกินแยมโรลได้กินขนมปังนิ่มๆได้คือชอบกินแบบนี้หวานๆได้แต่ผักไม่กินเลยอะไรเงี้ยค่ะมันก็พออายุเยอะขึ้นถ้าเราไม่ได้ฝึกมามันก็จะมีแนวโน้มที่เป็นแบบนั้นมากขึ้น
อืม กินหวาน ๆได้หวาน ๆนิ่มๆ อาค่ะ ก็ยิ่งจะแก้ยากใช่ไหมถ้า
นะคะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราพยายามเปลี่ยนซะตั้งแต่เรา
ถ้าเราไม่ได้ฝึก เออ ๆ
ยังเปลี่ยนได้ ค่ะ
เวลาคุณหมอเห็นคนไข้ที่แบบว่า คือท่านอายุมากแล้ว ยังไงยังไงก็ไม่กินผักเนี่ย ในความรู้สึกของคุณหมอที่เป็นผู้ให้การรักษาเนี่ย เรารู้สึกยังไงคะ?
คือจริงๆก็บอกลูกหลานว่าก็ทำเท่าที่เราทำได้เพราะบางทีแบบ
อืม ๆ
ลูกหลานก็ไปทะเลาะกับพ่อแม่ด้วยเนาะว่าแบบเฮ้ยทำไมกินหวานล่ะทำไมไปกินแบบนี้ล่ะทำไมกินหมูสามชั้นล่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีมันก็ต้องอะไรอะคะอ่ามีความประนีประนอมแล้วมีมีทักษะจริงๆเนี่ยอ่าแต่อย่างคุณป้าที่กินแยมโรอย่างเงี้ยค่ะตอนหลังๆเนี่ยเขาก็มีคนดูแลซึ่งทำอาหารดีๆให้กิน
พยายามให้กิน <chuckles> เออ ๆ ๆ อื ม
ส่วนหนึ่งเนี่ยพบว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงสภาวะแวดล้อมมันก็ทำให้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บ้านตัวเองเนี่ยค่ะเมื่อก่อนพ่อแม่ก็ไม่ได้กินผักมากเท่าไหร่มีผักประดับประดับไว้แต่ว่าพอลูกเข้ามาอยู่ในโครงการลูกพยายามกิน
ค่ะ
ก็ แกงทุกอย่างข้าวต้ม ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ตามที่มันมีน้ำน้ำหรืออะไรที่ใส่ผักได้เนี่ยค่ะก็จะล้างผักแบบว่ากำเริ่มใส่เข้าไปแล้วเวลาผักมันไปอยู่ในแกงเนี่ยค่ะจริงๆแล้วมันก็จะเหลือนิดเดียวเราก็ตักไปให้เยอะๆตักผักใส่เข้าไปก่อนพ่อก็กินได้นะคะคือถ้าที่ฉันไม่ทำก็อาจจะไม่กิน
เออ ๆ ๆ เออ ค่ะ <laughs> แต่ถ้ามีก็กินเออ
แต่พอทำไปเนียนๆ ก็ดูไม่เดือดร้อนอะไร
เออ
ค่ะมีอยู่วันหนึ่งพ่อโทรมาทำงานอยู่พ่อทำกับข้าวเลี้ยงเพื่อนทำแบบ
อาค่ะ
healthy มากเช้าวันรุ่งขึ้นพ่อโทรมาแกพ่อเป็นเบาหวานนะคะแกน้ำตาลฉันวันนี้ไม่ถึงร้อยเอออาหารแกมันก็ดีนะ
นี่ไงเห็นผล
ใช่ไหมคะ เออฉันกินได้แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็ยากกว่าแต่ว่าจริงๆถ้าเราแบบค่อยๆทำไปโดยที่
อา อันนี้อัน ค่ะ เนียน ๆ ไป อย่าไปบังคับขู่เข็ญอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะมันก็ได้นะคะ ใช
อุ๊ย อันนี้เล่าเล่าเคสของตัวเองบ้าง
่
ก็มีหลานสาววัยรุ่นเนาะ สิบสี่สิบห้า แล้วก็คือปกติเป็นคนไม่กินผักเลยอะนะคะ แล้วก็ด้วยความที่พอมาอยู่ในโครงการนี้เนาะ เราก็ได้สูตรน้ำผักปั่นนะคะจากโครงการ แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นแบบอาหารที่กินง่าย แล้วก็รสชาติอร่อยเนาะ พยายามจะไป บิลด์ ให้แบบวัยรุ่นที่บ้านกิน โอ้โฮ เขาเห็นน้ำผักปั่นวันแรกนี่แบบมันเห็นยาขมอะ คือแล้วเขาก็แบบว่ามันไม่ใช่อะมันไม่ใช่น้ำผักน้ำปั่นที่เขาคุ้นเคยอะไรเงี้ยนะ ก็กินด้วยความยากลำบากมากแต่ว่าเราก็พยายามเนียนๆไปเนียนๆเนียนๆค่อยๆปรับค่อยๆปรับไปจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเออเขามาอยู่กับเราก็ดีเนาะคือ ตลอดชีวิตเขาเขาไม่เคยได้กินผักอะไรเยอะขนาดนี้แต่ช่วงที่แบบเขามาอยู่กับเราเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาได้ก็คือแบบเหมือนขับถ่ายดีขึ้นพอขับถ่ายดีขึ้นเนาะแล้ววัยรุ่นน่ะพอเห็นผิวพรรณของตัวเองดูสดใสขึ้นอะไรเงี้ยก็จะเริ่มมีกำลังใจแสดงว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องทริคของการสอนให้คนกินผักหรือโน้มน้าวให้คนกินผักเนี่ยมันต้องแบบจับจุดของเขาถูกเหมือนกันนะคุณหมอเนาะ
ใช่ค่ะ น้ำปั่นของโครงการนี้ดีงามมากนะคะเพราะว่าก่อนที่จะ
ค่ะ
อ่า มาอยู่กับโครงการนี้ดิฉันก็ปั่นน้ำผักเหมือนกัน แต่ว่า
เออๆๆ
อ่า การปั่นของดิฉันเนี่ยก็คือว่ามีอะไรก็ตาม ก็เอารวมกันไปรสชาติมันแย่มาก
hardcore hardcore
รสชาติมันแย่มากค่ะ ที่บ้านนี่เห็นน้ำผักปั่นของดิฉันก็แบบว่า อ่า ทุกคนทำหน้าเหย่หมด แต่ว่าพอมาอยู่กับโครงการแล้วอะค่ะ สูตรของเราดีงามค่ะ ทุกคนในบ้านมีความสุข
ค่ะ
ปั่นมาก็ อ่า กินกันได้อย่าง อย่างมีความสุข เพราะว่ามัน การที่เรากินของที่ดีกับสุขภาพ แล้วก็อร่อยด้วยเนี่ย มันดีมากเลยนะคะ มันรู้สึกดีเป็นสองเท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยเห็นลองไปดูใน
อา อาในแฟนเพจ
ค่ะ
นะคะโครงการกินผักผลไม้ดีสี่ร้อยกรัมเนาะลองลองไปดูเรื่องของสูตรน้ำผักปั่นคือหลายๆคนเนี่ยพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองมากินผักผลไม้ให้มากขึ้นคุณหมอแต่บางทีเหมือน
ใช่ไหมคะ ค่ะ มันเป็นตัวช่วยที่ง่ายค่ะ เพราะว่า
เออ
มัน มันไม่บางทีเราไม่อยากเคี้ยวอะ ถ้าเราไม่ชอบรสชาติแต่ว่าน้ำผักเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันกินง่าย ก็มีคนไข้คนหนึ่งที่บอกสูตรไป
อืม
แล้วก็ อ่า ลูกก็ปั่นให้คุณยายกินทุกวันมาเป็นปีแล้วนะคะ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างสุขภาพคุณยายดีขึ้นไหมคะ
ค่ะ ก็ดีนะคะ คุณยายก็ เก้าสิบ กว่าแล้ว ก็ยัง
โอ้โฮ
แข็งแรงใช้ดีใช้ได้อยู่ เบาหวานก็คุมได้ดี
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ถ้าถ้าเกิดว่าแบบเราสามารถจะปรับพฤติกรรมการกินแบบนี้ได้อะค่ะคุณหมอมีเคสอันไหนที่แบบคุณหมอประทับใจไหมว่าคนไข้เขาแบบกระตือรือร้นให้ความร่วมมือในการปรับพฤติกรรมการกินมีผักผลไม้เข้ามาในชีวิตมากขึ้นแล้วมันไปเห็นผล เรื่องตัวเลขสุขภาพของเขายังไงบ้าง
ค่ะ อ่า ก็มีหลายๆคนที่ทำได้ดีนะคะ
ค่ะ
มีคนไข้เบาหวานชนิดที่สองที่อายุน้อยนะคะ เขาก็กลับไปทำกับข้าว
อืม
แล้วก็ อ่า กลับมาเจอกันเนี่ย เขาก็เอารูปมาให้ดู ก็ผักครึ่งจานเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็อาหารก็ดี ผลเลือดก็ดีมากนะคะ เห็นคนไข้ถ่ายรูปทำกับข้าวมาให้ดูนี่ชื่นใจมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกคนนึงที่ อ่า เป็นเบาหวานจนเบาหวานขึ้นตาละ มีเบาหวานลงไตละ แล้วก็เขาก็เกษียณ
อา
อ่า จากที่ทำงาน ก็ไปปลูกผัก
อืม
อ่า แล้วก็กินผักที่ตัวเองปลูกเนี่ยค่ะ แล้วแบบเหมือนกับได้ออกกำลังกายด้วย ได้กินอาหารดี กินอาหารที่ตัวเองปลูกเองทำเอง คือแบบกลับมาดีมาก ดูดีแบบมี energy ดี ดูสดชื่นแจ่มใส ถามคนไข้ว่า เอ๊ะ ปลูกผักแบบนี้เหนื่อยไหม คนไข้ตาเป็นประกายบอก ไม่เลยครับ ผมมีความสุข ดูแบบรู้สึกว่ามีเรี่ยวมีแรงกระฉับกระเฉงลดยาได้นะคะ
ค่ะ
คนไข้อีกคนนึงสมัยทำงานดูแบบอ้วนไม่มีเรี่ยวมีแรงแต่พอกินดีขึ้นขนาดเกษียณอายุไปแล้วตั้งหลายปีดูหนุ่มกว่าสมัยที่
ฮะ
ยังทำงานอยู่อีก
จริงเหรอคะ <chuckles> วันนี้ตาเป็นประกาย <chuckles>
ใช่ค่ะเพราะจริงๆเรามีอายุที่เป็นตัวเลขกับอายุเซลล์นะคะ
เออ ค่ะ ค่ะ
เราอายุเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเราใช้ชีวิตให้ดีอะค่ะอายุเซลล์ของเราอายุร่างกายของเราอาอาจจะน้อยลงแม้ว่าอายุเป็นปีของเราเพิ่มขึ้นก็ได้
ค่ะ แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันมีสองด้านไหมคะ คือมันอาจจะมีทั้งมุมที่เราแบบชื่นใจเนาะเวลาคนไข้เขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองอะไรเงี้ย กับมีบ้างไหมคะที่บางทีคนไข้ให้ส่งการบ้านมาแล้วแบบพอคุณหมอเห็นปุ๊บแล้วรู้สึกโอ้โฮ ท้อใจจัง เคสนี้เราจะแก้ปัญหาชีวิตเขายังไงดีอะไรเงี้ย มีบ้างไหมคะ
ที่รู้สึกยากเยอะๆก็จะเป็นเอ่อวัยรุ่นนะคะ
อืม
เอ่อหรือว่าคนไข้ที่แบบกินจนเป็นนิสัยอะค่ะยังมีวัยรุ่นเนี่ยส่งรูปมาให้ดูอะค่ะมันก็จะมีแต่อาหารฟาสต์ฟู้ด
ค่ะ อาค่ะ
กินขนมทุกวันเลย
อืม
เอ่อกินชานมกินอ่าน้ำอัดลมอาอาหารที่แบบแป้งๆมากๆค่ะแล้วเราไม่มีผักเลยแม้แต่น้อย
อืม
ในในแต่ละวันแล้วเราก็บอกว่าเออกินผักหน่อยนะอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนพูดไปแล้วมันไม่มันไม่เข้าไปในเนื้อในตัวคนไข้เลยเนาะ
เออ
เออมันเหมือนกับว่าเขาก็รู้สึกว่าอันเนี้ยที่เขากินมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรมันก็เป็นอาหารธรรมดาทำไมหมอมาพูดอะไรแล้วมันมีความสัมพันธ์กับสุขภาพเขายังไงเหรอคนไข้หลายคนก็มองไม่เห็นนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าอ่าภาวะที่เขาเป็นน่ะมันจะดีขึ้นได้ยังไงหรือมันเกี่ยวพันกับการใช้ชีวิตของเขายังไงบ้าง
อืม ถ้ากรณีที่แบบคนที่เขาไม่ ไม่เห็นความจำเป็นน่ะของการกินผักผลไม้ ไม่เห็นการจำเป็นของการปรับเปลี่ยนสุขภาพเนี่ย มันเป็นอุปสรรคต่อการรักษาของเรายังไงอะคะ
เอ่อตัวเองคิดว่ามันเป็นการที่ทำให้เราก็รักษาไปแต่อาการด้วยยาค่ะมันก็เป็นการ
อืมก็ต้องใช้ยาเป็นหลัก
เอายาไปอ่าทำให้ผลเลือดดีขึ้นแต่ว่าถ้าเราทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะอ่าเวลาผ่านไปอย่างโรคที่หมอรักษาคือเบาหวานเนี่ยค่ะมันก็เป็นโรคที่ตามอ่าภาวะการดำเนินโรคของโรคอะค่ะมันจะเป็นค่อยๆมากขึ้นไปอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืมตามอายุ
ยามันก็จะเพิ่ม
ตามอายุใช่ไหมคะ
ตามอายุ
อา
อ่าตามน้ำหนักตามอ่า
ตามความรุนแรงของโรค
อาหารที่ไม่ดีที่กินต่อไปเรื่อยๆอะค่ะยิ่งเวลาผ่านไปแทนที่จะตอนแรกกินยาตัวเดียวคุมได้ก็ไม่สนใจก็กินอะไรไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะก็จะกลายเป็นยาสองตัวสามตัวสี่ตัวเริ่มมีโรคอื่นมาด้วยมีโรคอ่ามีโรคไตมีโรคหัวใจยาก็เยอะแยะบางทีมันก็มีผลข้างเคียงจากยาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา ๆ อา โอ้โฮ ค่ะ อืม ๆ เพราะว่าอย่าง อย่าง อย่างถ้ากลุ่มของโรค NCD เนี่ย ก็คืออย่างเท่าที่ทราบมาเนี่ย พอเริ่มจะเป็นโรคใดโรคหนึ่งแล้วอยู่ในวงจรที่คุณหมอบอกก็คือไม่ได้ปรับพฤติกรรม แล้วก็ใช้ยาไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวยาเองก็จะทำให้อาจจะไปเกิดผลข้างเคียง แล้วก็ไปเกิดโรคอื่นๆที่ตามมาทีหลังได้ใช่ไหมคะ
ค่ะคือจริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่ว่ายาทำให้แบบอ่าร่างกายแย่ลงนะคะ
เออๆ
แต่ว่าพอเราไม่
ค่ะ ไม่ปรับพฤติกรรม
ไม่ดูแลใช่ค่ะ
อา
มันก็เลยต้องไปขึ้นอยู่กับยา เราใช้ยามากขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
อา อย่างเช่นบาง บางครั้งเราจะเห็นว่าผู้ป่วยบางคน
ค่ะ
โอ้โฮ กินยาเยอะมาก
ใช
แล้วพอกิน่ยาหนักๆเข้าไปเนี่ยก็กลายเป็นว่าอวัยวะอย่างไตก็จะทำงานหนักขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ จริงๆไตก็ไม่ได้ อ่า ไม่ได้ไตไม่ได้เสื่อมเพราะว่า
อา
เพราะว่ากินยาหรอกนะคะ โดยส่วนใหญ่
ค่ะ
นอกจากมียาน้อยๆอย่างที่ทำให้ไตเสื่อม เพราะฉะนั้นเนี่ย คนไข้เบาหวานที่ไม่กินยา อ่า เพราะกลัวไตเสื่อม เราก็ไม่ได้ต้องไป อ่า กังวลแบบนั้นนะคะ
อืม
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ พอสมมุติว่าเราไม่ดูแลอาหารนะคะ
ค่ะ
มันก็จะเหมือนคุมได้ในสภาวะที่แบบไม่พอดูได้ไม่แย่แล้วค่อยๆแย่ลง
อืม
เพราะว่ามันจริงๆเวลาที่เราจะดูแลโรคทาง
ค่ะ
อ่า การเผาผลาญต่างๆ โรคอ้วน โรคเบาหวานอะไรเงี้ยค่ะ มันต้องดูแลไปด้วยกัน มันถึงจะดีนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปแค่กินยาอย่างเดียวแล้วเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมอะค่ะ มันก็ไม่ดีจริงๆสักที แล้วเวลาผ่านไปมันก็ค่อยๆ
ค่ะ
โรคมันก็ค่อยๆเป็นมากขึ้นไปตามการดำเนินโรคของมัน
ก็สุดท้ายแล้วถ้า ถ้าเราเรียงลำดับความยากง่ายในการดูแลสุขภาพนะคะคุณหมอ อะ ถ้าสมมติว่าข้อที่หนึ่งคือการปรับพฤติกรรมการกิน กินผักผลไม้ให้มากขึ้น ข้อที่สองคือการใช้ยารักษาโรคนะคะ ข้อที่สามมันจะมีอะไรอีกล่ะ
ออกกำลังกายค่ะใช่ค่ะ
ออกกำลังกาย เออ อันเนี้ยถ้าเราเรียงลำดับความสำคัญเนี่ย เราควรจะเรียงยังไงดีคะ
จริงๆทุกอย่างมันก็สำคัญนะคะ ควรจะควบคู่กันไป
เออ
แต่คิดว่าเรื่องกินเนี่ยค่ะน่าจะเป็น
ๆค่ะ อันดับต้นๆเนาะ
เป็นเรื่องใหญ่อันดับต้นๆเลยใช่ค่ะ
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องการนอนนะคะ
ค่ะ
นอนให้พอ
อืม
นอนน้อยก็จะยิ่งอยากกินยิ่งอยากกินของหวานๆเพลียอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
อ่า แล้วก็ดูแลความเครียด
ค่ะ
บางทีถ้าเกิดว่าเรามีกลุ่มเพื่อนหรือมีคนที่เข้าใจแล้วก็ช่วย support ให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมอะค่ะ มันก็ทำได้ง่ายขึ้น
ค่ะ เออ มีเคสไหนบ้างไหมคะที่คุณหมอแบบว่าเจอแล้วรู้สึก เออ เขามีวิธีการเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองที่น่าสนใจ อย่างเช่น อ่ะ มีกลุ่มเพื่อน มีกลุ่มครอบครัว หรือได้รับแรงบันดาลใจอะไรจากใครสักคนหนึ่งแล้วแบบคุณหมอเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขา
ก็นึกถึงคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาก็มาตรวจด้วยเรื่องไทรอยด์นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันอะเขาก็บ่นว่าเออเป็นอะไรไม่รู้เป็นเพราะไทรอยด์หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ปวดหัว ปวดตามตัว นอนไม่ดี อ่า แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับว่าเวลาคิดอะไรก็ความจำไม่ค่อยดีนึกอะไรไม่ค่อยออกอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าไทรอยด์นี่เท่าที่ทราบคือ
เหมือนเอ่อ brain fog
คือมันจะเกี่ยวข้องกับหลายอย่างในชีวิตเนอะ อารมณ์พฤติกรรม
ใช่ แล้วคนไข้ของหมอเนี่ย
อะไรหลายๆอย่าง
คือไม่ว่าเป็นอะไรก็จะโทษว่าเป็นเพราะไทรอยด์หรือเปล่าใช่ค่ะแม้ว่าแบบผลเลือดไทรอยด์ก็ปกติดี
อื ม ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่รู้เป็นอะไรก็เลยคุยกันเรื่อง ก็ตรวจไทรอยด์ก็ปกติ
ค่ะ
คุยกันเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ก็คุยว่าลองปรับอาหารดูไหม
ค่ะ
นะคะ เขาก็ทานอาหารธรรมดาธรรมดา
อืม
นะคะ ว่าก็คุยว่าเออลองกินผักเพิ่มขึ้น ลดอาหารสำเร็จรูปลง อาจจะลองลดการกินแป้งสาลีดูไหม เพราะว่าเขาก็บอกว่าเอ๊ะเขาไม่รู้ว่าเขาแพ้วีตหรือเปล่า
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าลองงั้นงั้นก็ลองหยุดกินดูก่อนค่ะ
อืม
ก็ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าเวลาผ่านไปเขาก็ได้เมสเสจที่คนไข้ส่งมา แล้วก็บอกว่า โอ้ชีวิตดีขึ้นมากเลย กลับไปกินผักตอนนี้ก็เลยทำกับข้าวกินเองเลย แล้วก็รู้สึกว่าอาการต่างๆเนี่ยหายไปหมดเลย
อ
รู้สึกว่า
ื ม
มีเรี่ยวมีแรง
ชีวิตดีเออ
นอนดีขึ้น ไม่ปวดหัวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อเราก็แปลกใจเนาะว่าเออมันดีอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะคะที่ไปเที่ยวต่างจังหวัด แล้วก็อาหารไม่ดี แล้วก็รู้สึกเลยว่าอาการที่มันเป็นเนี่ย
ค่ะ
มันกลับมาอีก แล้วพอกลับมากินดี
อา
ก็ดีขึ้น
ค่ะ
นะคะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่ามันคือส่วนไหนของการปรับอาหารของเขาอะค่ะ แต่ว่ามันก็ทำให้เราเห็นว่าเวลาที่เรากินดีขึ้นเนี่ยค่ะ
อืมๆ
มันเป็นการดีองค์รวมอะ
อืม
บางทีอาการอะไรหลายๆอย่างที่เป็นนะคะ มันก็เหมือนกลับไปดีขึ้นไปเอง
ค่ะ
ใช่
ดูเหมือนว่าคุณหมอจะพูดถึงคำว่ากินดีบ่อยมากเลย ช่วงท้าย อี พี นี้ลองให้คุณหมอนิยามนิดนึงค่ะ ทิ้งท้ายกันว่าความหมายของคำว่ากินดีในมุมของคุณหมอคือยังไงบ้างคะ
อ่าคิดว่ามันเป็นการกินอาหารที่เป็นอาหารที่ใกล้เคียงธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
เป็นอาหารที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งเยอะ
อา
เหมือนกับเก็บมาจากสวน เก็บมาจากนา แล้วก็มีสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะ น่าจะมีกลุ่มของผักเยอะที่สุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาเนี่ย น่าจะเป็นกลุ่มพวกถั่วต่างๆนะคะ ก็คือ
ธัญพืช เออ
ถั่วเมล็ดแห้ง
ค่ะ
ธัญพืช
ค่ะ
ถั่วเปลือกแข็งงานะคะ แล้วก็มาเป็นผลไม้ เป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดหนังติดมันนะคะ แล้วก็อาหารที่เราควรจะหลีกเลี่ยง ก็คืออาหารที่ผ่านการแปรรูป อาหารสำเร็จรูป ลดการกินแป้ง น้ำตาล หวานเค็มมัน
อื
นะคะ
ม ก็ลองคุณผู้ฟังลองไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูนะคะ ซึ่งเราสองคนก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังด้วยเนาะ แล้วก็ติดตามนะคะ เอ่อ ดีแน่แค่กินผักพอดแคสต์ของเรานะคะ ก็จะมีคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็หลากหลายสาขาอาชีพเนาะ ที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าเรื่องของการกินผักผลไม้มันไม่ได้ยาก แต่มันจำเป็นกับชีวิตนะคะ ถ้าเกิดว่าทำได้ก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ ติดตามได้ค่ะ ดีแน่แค่กินผักพอดแคสต์นะคะ ในทุกช่องทางของเรานะคะ Spotify Apple Podcast นะคะ แล้วก็ Castbox ด้วยวันนี้ขอบคุณแพทย์หญิงช่อทิพย์ นาถสุภาพัฒนะศรีค่ะ อายุรแพทย์โรคต่อมไร้ท่อและเบาหวาน และที่ปรึกษาโครงการกินผักผลไม้ดี สี่ร้อย กรัม สสส นะคะ ขอบคุณคุณหมอและสวัสดีค่ะ ดีแน่แค่กินผักพอดแคสต์ โดยโครงการกินผักผลไม้ดี สี่ร้อย กรัม สสส อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี สี่สิบห้า plus ค่ะ